ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ผม จะพามาชม ใบเลื่อยวงเดือนที่ใช้กับเครื่อง ตัดหญ้านะครับ ผมจะมาดัดแปลงเนื่องจากว่าตอนนี้คมของใบเลื่อยวงเดือนนั้น มันหมดคมไปแล้วนะครับผมก็เลยจะใช้ ใบมีดนะครับ ประกบเข้ากันนะครับเพื่อที่จะใช้ในการตัดหญ้า เดี๋ยวผมจะประกบยังไงก็ ลองดูนะครับ พอดีใบ จานแบบใบเลื่อยวงเดือนนั้นเขามีรูอยู่นะครับผมก็เลยจะใช้ตัว ใบมีดนี้นะครับ ที่เป็นใบมีดสองคมนั้น ประกบเข้า ในร่องนี้นะครับ ผมมีใบมีดตัดหญ้านะครับที่เป็นสองคมนั้นยาวๆแบบนี้นะครับมีอยู่สองอันผมก็จะใส่ตรงข้ามกันนะครับ ผมมีใบ มีดที่มันเล็กๆกระทัดรัด ผมก็จะใส่เข้าไปด้วยนะครับ อยู่ตรงข้ามนี้ เป็นการเสริมนะครับ แล้วเราก็จะไปตัดหญ้าดูว่ามันจะมีประสิทธิภาพในการตัด มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นการดัดแปลงนะครับเราก็ลองดู อันนี้คมมันไปละ แต่ว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ในการ ตัดหญ้าที่เป็นหญ้าแข็งหรือว่า เป็นหญ้าแข็งหรือว่าต้นไม้ เล็กๆนะครับผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์อยู่นะครับ อันนี้เราทำ แบบที่ว่าเรามีอุปกรณ์อยู่เท่าที่เรามีนะครับ ที่เราไม่อยากให้มันเสียไป เราก็ทำเพื่อให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะติดสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลอง เอาไปตัดหญ้าดูนะครับ เราก็ใส่น้ำมันทูทีเข้าไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่อง2จังหวะ ที่เป็น4จังหวะก็ไม่ต้องใช้น้ำมันทูทีนะครับ เพราะเขามีน้ำมันเครื่องหล่อลื่นอยู่แล้ว ครับเป็นไงครับท่านผู้ชมครับที่เครื่องตัดหญ้าที่เป็นแบบจาน ใบเลื่อยวงเดือนนะครับที่เราดัดแปลงเอาใบมีดสองคมนั้น ประกบเข้าใส่กับในจานใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ผมว่า ตัด ก็ดีอยู่นะครับผมว่าตัดเรียบอยู่นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ดัดแปลงเพื่อจะใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับส่วนผมว่า ก็สามารถที่จะตัด หญ้าได้ ดีเหมือนกันอีกแบบหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ